สารภาพตามตรงเลยเด็กผี ตื่นเต้นว่ะ พรุ่งนี้แล้วนะตีสอง นัดชิงชนะเลิศในศึกยูโรป้าลีกจะลงทำการแข่งขันแล้ว ทัพปีศาจแดง manchesterunited ของพวกเราเจอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ ไม่รู้เหมือนกัน จบเกมถ้วยจะไปอยู่ฝั่งไหน ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะสมหวังและใครจะผิดหวัง แต่พวกเราก็เชียร์เต็มที่หวังเต็มที่ว่าถ้วยนี้มันจะเป็นของแมนยูอะเนาะเอาไปดูกันสิหนึ่งวันก่อนจะลงนัดชิงชนะเลิศเนี่ย มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจบ้างโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของนักเตะบอกได้เลยว่ามีข่าวดี เริ่มจากเมื่อวานนี้เด็กผีเนี่ยหนาวหนาวร้อนร้อนกันเลยทีเดียวหลังมีภาพเจมส์แมดิสันอยู่ดีๆมึงมาเดินถือหมอนหิ้วกระเป๋าทำท่าจะไปซ้อมทำท่าจะเดินทางไปกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปที่สเปนซะแล้วอ้าวไหนบอกว่าเจ็บไงไหนบอกว่าเล่นไม่ได้แล้วฤดูกาลนี้ไหนบอกว่านัดชิงก็เล่นไม่ได้สรุปสุดท้ายยังไง ปิดข่าวสับขาหลอกจริงๆลงเล่นไม่ได้แหละแต่ให้ไปด้วยเฉยให้มันมีภาพข่าวมากดดันแมนยูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือมันเล่นได้มันหายทันโอ้โหตอนนี้เด็กผีนี่คิดกันไปต่างๆนานาเลยอุ้ยถ้าเจมส์แมดิสันลงเจอเราเนี่ยสเปอร์ไม่แพ้เลยนะเออสเปอร์เนี่ยแพ้บ่อยมากเวลาไม่มีแมดิสันก็ไปตามข่าวกันอีกทีว่าสรุปสุดท้ายเจมส์แมดิสันเนี่ยจะได้ลงสนามไหมจะมีรายชื่อหรือเปล่าแล้วทำไมอยู่ดีๆเนี่ยมันถึงหายทันถือกระเป๋าถือหมอนเดินทางไปกับ ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ยังไงกันเนี่ยโอ้โห เล่นเอาซะเด็กผีบอกอ้าวกูโดนสับขาหลอกซะแล้วส่วนทางฝั่งสเปอร์เนี่ยจะสับขาหลอกหรือว่าแค่ให้เดินทางไปด้วยเฉยๆหรือสรุปสุดท้ายจะลงสนามได้จริงๆอันนี้แล้วแต่พวกเขาเลย ฝั่งแมนยูเองมันก็มีเหมือนกันเพราะวันนี้มีภาพการซ้อม session สุดท้ายก่อนที่นักเตะจะเดินทางไปสเปนครับมีนักเตะทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนลงมาทำการฝึกซ้อมและมีถึงสามคนที่ก่อนหน้านี้เจ็บแต่ดันเดินลงมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยหนึ่งก็คือเดียโก้ดาโลสองก็คือเลนี่โยโรคนที่เราไม่คิดว่าจะกลับมาได้ นั่นก็คือโจชัวเซิร์กซี่กลับมาซ้อมกับทีมเฉยเลยเออแต่ก็เพิ่งเห็นว่ากลับมาซ้อมนะทั้งเซิร์กซี่ทั้งดาโลเลย เเลนี่โยโรเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องอาจจะเจ็บหายหน้าไปนิดนึงแต่ความฟิตเนี่ยมีมากกว่าดาโลและเซิร์กซี่แน่นอนแต่เห็นแค่นี้เด็กผีก็ใจชื้นแล้วเพราะว่าถ้าสภาพความฟิตมันได้อย่างน้อยๆมีรายชื่ออยู่ในตัวสำรองก็ยังดีใช่ไหมเด็กผีเออไม่ต้องตัวจริงหรอกแต่ในมานั่งสำรองเนี่ยไปนั่งอยู่ปะปนอยู่กับตัวสำรองได้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วถือว่าแบบเออ รูเบน อโมริมจะได้มีขุมกำลังนักเตะเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยๆ ถ้าเกมมันตื้อมันตันเนี่ยอะโจชัวเซิร์กซี่อาจจะลงไปเปลี่ยนเกมก็ได้ ฝั่งเดียโก้ดาโลเอง ถ้าสมมุตินะ ต้องการเกมรับต้องการ เอ่อ pattern ในการรับที่มันหนาแน่น ดาโลก็ช่วยได้ แถมถ้าเลนี่โยโรฟิตพอที่จะลงตัวจริงได้เนี่ย อันนี้ perfect เลย เพราะว่าใน session สุดท้ายก่อนจะไปสเปนเนี่ย ไม่มีมาไทเดลิกครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มาไทเดลิกจะไม่ได้เล่นนัดชิงชนะเลิศเนี่ยสูงมาก ถ้าโยโรกลับมาช่วยแม็กควายได้นะ โอ้โห บอกเลยว่า perfect อ้าว สเปอร์ มีภาพแมดดิสันมาเดินถือหมอน ส่วนแมนยู มีเซิร์กซี่ มีโยโร มีดาโล ลงมาซ้อมเลย นี่มันต้องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า สาม คนนี้จะฟิตพอ แต่ก็ต้องรอการแถลงข่าวก่อนเกมจากฝั่งของรูเบนอโมริมด้วยนะ ว่า สาม คนที่ซ้อมเนี่ยไหวไหมลงเล่นได้หรือเปล่า แต่ก็อย่างที่พี่อ้นพูดครับ แค่มีรายชื่อในตัวสำรองเนี่ย เราก็ใจชื้นแล้ว อ้าว เด็กผีคิดเห็นยังไงกับ สาม คนนี้ เซิร์กซี่ โยโร ดาโร คิดว่า สาม คนนี้จะมีชื่ออยู่ในทีมไหม คิดว่าใครจะได้ลงสนามบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ พรุ่งนี้แล้วตีสอง นัดชิงยูโรปาลีกสำคัญกับแมนยูในฤดูกาลนี้มากๆ และหวังว่ามันจะจบแบบ happy ending สำหรับเด็กผีนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ พรุ่งนี้ไปเชียร์กัน วู้